ช่างเปา ช่างเปา มาแล้วจ้า
นี้ก็มาพบกับช่างเปาเช่นเคยนะครับผม วันนี้เราก็จะมาเรียนในหัวข้อของ การใช้ Container นะครับผม ของตัว Squareline เนาะ ก็ก่อนอื่นเลย ไอตัว Container เนี่ย มันก็จะเปรียบเสมือนเป็นเหมือนตู้ Container ตู้หนึ่งเนาะ ที่สามารถเอาไว้ใส่ ไม่ว่าจะเป็น Object ต่างๆ อย่างเช่น Switch Panel หรือ แม้กระทั่งตัว Slide Bar เนาะ อ่าก็สามารถที่จะเอามาใส่ได้ในนี้ อารมณ์คล้ายๆเหมือน เหมือนกรอบรูปอะอ่า เรามีกรอบรูปใช่ปะเราก็สามารถที่จะวาด ส่วนย่อยๆเข้าไปในตัว กรอบรูปได้นะ อ่า หรือถ้าเปรียบเป็นบ้านก็เหมือน โครงสร้างของบ้านก่อน แล้วเราค่อยอซื้อพวกเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์อะไรมาเติมเนาะ อ่า ถ้าเปรียบ เป็นบ้านก็เอ้ยถ้าเปรียบ Container ก็เปรียบเหมือนโครงสร้างของบ้าน นะ เวลาที่เราจะจะย้ายบ้านหรือจะย้าย Container มันก็จะไปทั้งตู้เลยอ่า component component ย่อยๆเนี่ยมันก็จะอยู่ในตัว Container นะ อ่า แล้วถามว่าเอาไปใช้งานยังไง ก็เอาไปใช้งานในกรณีที่เรา swap หลายๆหน้านะ อย่างเช่นสมมุติว่าเรามี หน้า A แล้วเราอยากจะไปหน้า B อ่า เราอาจจะเราอาจจะไม่ใช้การ change screen เนาะ change screen ก็คือมันก็จะเปลี่ยนหน้าเลย แต่เราอาจจะใช้ในการ change container นะ ก็คือ ปิด Container ตัว A ไว้ แล้วก็เปิด Container ตัว B มันก็จะเวลาที่มันเปิดมันก็จะคนละ component กันอ่า ตอนนี้ นักเรียนอาจจะยังไม่เห็นภาพนะ เดี๋ยว ไปอธิบายแล้วกันครับ อ่า อันนี้ก็ Container อาจจะเปรียบแบบให้เข้าใจง่ายๆเนาะ อาจจะเปรียบเหมือนกล่องกล่องหนึ่งนะ ในกล่องเนี้ย เราก็จะสร้างกล่องกล่องหนึ่งขึ้นมาสมมุติว่าเป็นกล่อง A นะ ในกล่อง A เนี่ยอยากให้มันมีอะไรบ้าง อ่าสมมติว่าอยากให้มันมีหลอดไฟนะ สมมติว่าในกล่อง A อยากให้มันมีหลอดไฟ อ่ะเราก็มาใส่สมมติว่ามาใส่มาใส่ในกล่องนะอยากให้มันมีสวิตช์อ่ะเราก็เอา เอามาใส่ไว้ในกล่อง อ่า image อ่ะเราก็เอา เอามาใส่ในกล่องให้หมด อ่ะ ก็เราก็จะได้เป็น อ่ากล่องของกล่องของนาย A เนาะ อ่า ทีนี้ถ้าสมมติว่าเรามีหลายกล่องล่ะ แต่ละกล่องเราอยากจะแบบว่าสมมติว่า อยากจะเปิดกล่อง B มาทำไง หรือว่าเราอยากจะ move กล่อง move ยังไงเราก็ สามารถที่จะเลื่อนไปให้ให้ให้ได้หมดนะ อย่างเช่นแบบกรุ๊ปอ่าก็คือกรุ๊ปก็คือเวลาที่เราเลื่อนไปปุ๊บอ่ามันก็จะไปทั้ง ไปทั้งกล่องเนาะในกล่องเนี่ยมันก็จะมี component ต่างๆเนาะอ่าใน Squareline ก็เช่นกันนะครับ ก็คือ สมมุติว่าเรา อ่าเราสร้าง Container ขึ้นมาตัวหนึ่ง และใน Container ของเราก็จะมี object ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นสวิตช์ไฟหลอดไฟ panel หรือว่าจะเป็น slide bar หรือว่าเป็น image เนาะมันก็จะอยู่ในตัว Container ของเราเนี่ยมันจะไปไหนเรา move ไปไหนมันก็จะไปด้วยกัน หรือว่าเราจะ hide มันก็จะ hide ไปทั้งแผงอ่าสมมติว่าเราอยากจะ อ่าสมมติว่าเราอยากจะสร้าง สร้าง Container หลายๆ Container เพื่อที่จะทำเป็นอ่า component เราหลายๆ component เนาะเออเราก็จะปิด ปิดมันไว้แล้วก็เปิดอีก บล็อกหนึ่งอ่า อย่างเช่น อันนี้ผมก๊อปมา อาจจะเป็นบล็อก บล็อก B เนาะอ่าบล็อก B อ่า อย่างเช่นบล็อก B นะ อ่า ส่วนส่วนบล็อก B อ่ะสมมุติว่าเราเปิดบล็อกอ่าตอนที่ เราเขียนตอนที่เราเปิดไอตัวสกรีนมาเนาะมันเป็นอยู่บล็อก A ซึ่งไอ้บล็อก B มันยังไม่มันยังไม่ได้เปิดมันปิดไว้อยู่เนาะอ่าทีนี้เราอยากจะให้บล็อก B มันเปิด แล้วก็จาก ถ้าถ้ามันไม่มีตัว component นะ เอ้ยถ้ามันไม่มีตัว Container นะ เราก็ต้องมานั่งไล่ปิดทีละทีละคอมเอ้ยทีละ object นะไม่ว่าจะเป็นตัว panel หลอดไฟ หรือตัวสวิตช์หรือตัว image อะไรเราก็ต้องต้องมานั่งปิดทีละอันทีละอัน ซึ่งมัน ถามว่ามัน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 ทำได้ไหมมันทำได้แต่ คือเราควรที่จะจัดหมวดหมู่ให้มันเพื่อที่จะง่ายต่อการ debug ภายภาคหน้า เพราะว่าบางทีเราออกแบบตัว อ่า component เราเยอะอย่างเงี้ยพอ component เราเยอะเราก็จะสับสนอ่าทีนี้ไอตัว Container เนี่ยมันก็จะมาช่วยในการจัดการเกี่ยวกับ component ของเรานะข้างในอ่ะอ่าถือว่าแทนที่เราจะมานั่งปิดทีละ object object อย่างเงี้ยอ่าเราก็ปิดแค่ตัวตัวบล็อกหรือตัว Container ไปปุ๊บอ่ามันก็จะปิดทั้งหมดนะอย่างเช่นอ่าสมมติว่าผมปิดก็คือการลบอ่ะอ่าอันนี้มันมันมันอ่าเอาใหม่เอาใหม่อันนี้มันมันมันยังไม่กรุ๊ปนะอ่าเดี๋ยวผมกรุ๊ปใหม่อ่ากรุ๊ปเสร็จปุ๊บอ่าอ่านี่ผมลองลบไปซึ่งอ่าโปรแกรมอาจจะยังไม่ลบอ่ะอย่างเช่นผมลบลบไปปุ๊บอ่ามันก็จะลบไปทั้งหมดนะอ่าก็จะเห็นภาพคร่าวๆใช่ไหมครับ โอเค ทีนี้เราก็จะไปลงมือทำกันว่าใน Squareline เนี่ยมันจะเป็นอย่างที่ช่างเปาพูดหรือเปล่านะอ่าโอเคครับอ่าครับ ก็เราก็มาพบกับในส่วนของภาคปฏิบัติกันนะครับผม ก็อันนี้คือเป็นการใช้ตัว Container เนาะอ่าเราก็มาดูที่มุมทางซ้ายมือนะครับผม มาดูตัวที่อ่า base ตรง basic นะครับผม ก็มาเลือกที่ Container เนาะอ่าดังที่กล่าวไว้แล้วว่าไอตัว Container มันก็เปรียบเสมือนกล่องกล่องหนึ่งอะเนาะอ่าเราก็ต้องตั้ง Container เนี่ยอ่าอะไรเป็น left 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 ก่อนเนาะอ่ะศูนย์ศูนย์อ่าอ่าตั้ง สี่แปดศูนย์คูณสี่แปดศูนย์เนาะให้ตั้งตาม resolution จอนะ ก็คือไอตัวจอคือเป็น square เนาะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะสี่แปดศูนย์คูณสี่แปดศูนย์เนาะอ่ะก็ตั้งเรียบร้อย reference align ก็ให้มัน reference ตรงที่ทางซ้ายมือ ศูนย์ศูนย์ เนาะโอเค เมื่อตั้ง Container เสร็จเรียบร้อยเนาะอ่ะก็จะเห็นได้ว่าได้ Container มาตัวหนึ่งที่มันเท่ากับตัวสกรีนเนาะก็เราจะใช้ในกรณีนี้ก็คือเราจะใช้ในการปิดเปิดหน้าเนาะอ่าจากที่เราแบบเป็นถ้าสมมติว่าเราอยากจะเปลี่ยนหน้าอ่าอยากจะเปลี่ยนหน้าเลยก็คือเป็นการ change screen เนาะแต่นี่คือจะเป็นการปิด Container แล้วก็เปิด Container ใหม่นะก็คือเราจะสร้าง Container มาขึ้นมาสอง Container เนาะอ่าอ่าสมมติว่าผมตั้งชื่อว่า Container A อ่ะแล้วกันอ่า อันนี้คือ Container A นะ เนี่ย เนี่ย Container A ทีเนี้ยใน Container A เราอยากจะให้มันมี อ่า component อะไรเนาะ อ่า อย่างเช่น ให้มันมี button อ่ะ อ่า button แล้วก็เลือกที่ button เนาะ แล้วก็คลิกไปที่ Container A คือต้องให้ อ่า ให้ ให้ ให้ตัว button เนี่ยเข้าไปอยู่ในกล่อง กล่องนี้ ก็คือ Container A เนาะ อ่า ใส่ label ให้มันนิดนึง อ่า อ่า คลิกไปปุ๊บ อ่า label อะไรให้เป็นเซนใส่ศูนย์ศูนย์ อืม ก็เป็น บี ที บี หนึ่ง อ่ะ bottom หนึ่งแล้วกัน อ่ะ อ่ะ โอเค ใส่ละ อาจจะเห็นว่าเห็นไหม เวลาเรา move ไป อ่ะ มันก็จะ คือไอตัว label เนี่ย มันก็จะเป็นลูกย่อยของตัวละ ไอ ไอตัว bottom หนึ่งเนี่ยเป็นลูกย่อยของ ไอ label หนึ่งเนี่ยเป็นลูกย่อยของ bottom หนึ่งเนาะ ก็คือมันอยู่ใน bottom หนึ่งนะ เวลาที่เรา move ไปไหนมันก็จะไป เออ ไอตัว Container ก็เหมือนกัน ก็คือตัว bottom เนี่ย ทางขวามือผมเนี่ย อ่า bottom หนึ่งเนี่ย มันก็จะอยู่ใน Container A ก็คือมันก็จะอยู่ข้างในกล่อง A เวลาที่เราอยากจะยกกล่อง A เนี่ย เคลื่อนที่ไปไหน จากจุด A ไปจุด B อ่า มันก็จะไปตาม ไอ ไอตัว bottom หนึ่งเนี่ย มันก็จะอยู่ข้างในกล่อง มันก็จะยกไปง่ายใช่ไหม แต่กับกรณีที่ถ้าสมมติว่าเราไม่มี Container ก็เปรียบเสมือนเราเอาปุ่มกดอะไปวางไว้ข้างนอก ข้าง อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ข้างนอกบ้านเรา อ่า ซึ่งมันก็จะมีทั้งกล่อง มีทั้งปุ่มกด เวลาที่เรา เราจะเคลื่อนที่ไป จะยกกล่อง อ่ะ เราก็ต้องไป ไปจับปุ่มอีกใช่ป่ะ อ่า เห็น เห็นความแตกต่างไหม เออ ซึ่งมันก็ ถ้าสมมติว่ามันมีหลายๆ หลายๆปุ่มทำไงอ่ะ เราต้องไปหยิบทีละปุ่มทีละปุ่มอย่างเงี้ย อ่า ซึ่งมันก็ไม่สะดวก แต่ถ้าเราเอาปุ่มเก็บใส่กล่องซะ หรือว่า component ต่างๆเก็บใส่กล่อง แล้วก็ยกไปทีเดียวเงี้ย มันก็จะทำให้เราง่าย แล้วก็สะดวก อือฮึ อ่ะ ทีนี้ อ่ะ ผมเพิ่ม component เข้าไปอีก ใช้ arc อ่ะ อ่ะ ผมก็ใส่ arc เข้าไป อ่ะ ใส่ image อ่ะ เดี๋ยวใส่ image ผมก็เลือก อ่า เลือก เลือก อืม อ่ะ ผมให้เป็นสีดำแล้วกัน ให้ Container นี้เป็นสีดำอ่ะ เอ่อ ปึ๊บ สีแดงแล้วกัน สีแดงแสบตา อ่ะ สีเขียวแล้วกัน อ่ะ เพราะคอนเทน Container ตัวนี้เป็นสีเขียวเนาะ อ่า image ถามว่ามันอยู่ใน arc เนี่ย มันยัง ตอนนี้มันยังไม่ได้อยู่ใน Container นะ มันอยู่ในกล่องอ่ะ ใส่กล่องให้มันอยู่ เลื่อนไปใส่ให้มันอยู่ในกล่องซะ อ่ะ เห็นไหม มันก็จะอยู่ในกล่อง อ่ะ เวลาที่เราปิดใช่ไหม ปิดปุ๊บ เห็นไหม อ่า เห็นไหม เวลาที่ปิดมันก็จะปิดไปทั้ง ทั้ง Container นะ มัน เพราะว่าไอ้ Container เนี่ยมันครอบไอ้ตัว Container เนี่ย มันครอบตัว object อ่า ไม่ว่าจะเป็น button หรือ arc อ่ะ หรือว่าตัว image นะ อ่ะ ทีนี้ ผมก็เอา อ่า object ต่างๆมาใส่กัน อ่ะ เอา text label อ่า มาใส่ เอา switch มาใส่ อ่า เอาอะไรอีก อ่ะ เอาสไลด์มาใส่ก็ได้ slide bar slide bar ให้มันเป็นสีสี สีดีๆหน่อย อ่ะ สีแดง ไป อ่ะ เห็นไหมครับ ก็คือ เนี่ย ผมก็ต้องให้มันอยู่ใน Container นะ เพราะถ้ามันอยู่นอกมันจะปิดแล้วมันจะไม่หาย อ่ะ อ่ะ ทีเนี้ยเราก็จะได้แล้ว Container ก็คือ component ทุกอย่างของทุกอย่างคือมันก็จะอยู่ในกล่อง ก็คือตัว Container นะ อ่ะ สมมติว่าผมจะลองปิดกล่องไป อ่ะ สมมติว่าปิดกล่องปุ๊บ อ่ะ เห็นไหมครับ กล่องของที่ไม่อยู่ในกล่องมันก็ถูกปิดไปด้วย อ่ะ ถ้าสมมติว่าผมอยากปิดแค่ component ตัวหนึ่ง ผมก็สามารถที่จะปิดได้ อ่ะ สมมติว่า แต่ผมไม่ปิดกล่อง อ่ะ แล้วก็ปิด เห็นไหมครับ มันก็จะหายไป เปิดเข้ามาเนาะ อ่า ถามว่าไอ้ตัว Container เนี่ยมันสำคัญยังไง สำคัญก็คือตอน อ่า มันมีหลาย component แล้วก็จะ อ่า มันก็จะมีหลายโซนเนาะ อ่า ทีนี้ผม มาทำตัว Container B กันนะ อ่าผมปิดปิดไว้อ่ะปิด Container A ไว้แล้วนะ อ่าผมมา create ใหม่ ก็เหมือนเดิมครับ อ่าคลิกไปที่สกรีนเนาะ อ่าตอนนี้เราอยู่ที่สกรีนหนึ่งแล้วก็มาตรง basic ทางซ้ายมือเนาะเลือก Container นะปึ๊บกดอ่าแล้วก็ align reference ให้มันเป็น top left เนาะตั้งอ่า transform พิกัด x ศูนย์ พิกัด y ศูนย์อ่ามาละ อย่าลืมตั้ง weight เนาะ weight กับ height เนาะก็คือ สี่แปดศูนย์ เนาะ resolution ของจอ สี่แปดศูนย์คูณสี่แปดศูนย์ อ่าเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะอ่าเราก็ได้ละ ทีนี้ เราก็อยากให้อ่ะสมมติว่า background ของเรา ให้มันเป็นสีอะไรดี เมื่อกี้เมื่อกี้อ่าตัว Container A เป็นสีอ่าสีดำแล้วกันอ่ะอ่ะสีดำอย่าลืมนะครับตั้ง name container อ่ะเป็น B แล้วกันง่ายๆปั๊บอ่าโอเค เราก็ได้มาแล้ว container B container B เนี่ยเราก็เอาอะไรใส่กล่องใส่กล่อง B เนาะอ่าอย่างเช่นช่างเปาเอาชาร์ตมาใส่อ่าเห็นไหมเอ่อชาร์ตชาร์ตมาใส่ครับเอาอีกเอาอะไรอีก roller มาใส่ใส่ component roller ใส่ calendar อ่ะปฏิทินเนาะใส่อะไรอีกอ่ะใส่สวิตช์อ่ะใส่ button ก็ได้อ่ะเอ๊ะนี่มันรูปภาพอ่า delete ปึ๊บใส่ตัว button อ่า image button แล้วกันตึงอ่ะลืมใส่ label text ด้วยชุบอ่าปึ๊บ label ใส่ปุ๊บกับ x ศูนย์ศูนย์ให้เป็น center แล้วกันตึโอ้ยอ่า บี ที บี สองแล้วกันอ่าเป็น bottom สองเนาะทีนี้ถามว่าตอนนี้ไอตัว object แต่ละอันเนี่ยมันอยู่ใน Container หรือยังอ่าเช็คง่ายๆอ่ะลองปิดดูลองปิด Container ดูปึ้งอ่าเห็นไหมมันไม่อยู่ใน Container B นะแล้วทำยังไงแล้วก็มาดูที่ตัวทางขวาทางขวามือเนาะอ่าชาร์ตยังไม่อยู่แล้วก็ลากกด คลิกหนึ่งครั้งแล้วก็ลากมาที่ Container B ปุ๊บใส่ปุ๊บอ่ามันก็จะเป็น sub ย่อยของ Container B แล้วอ่ะก็ใส่ก็เหมือนเอา component ใส่กล่องไว้ปุ๊บใส่เข้าไปในกล่องนะ button เหมือนกันใส่ตึ้งอ่าโอเค ลองปิดดูอ่าโอเค มาละ ทีนี้อ่าผมจะลอง hide ไว้คือปิดรูปปิดตาเนาะมันจะมันจะปิดหมดไหมปุ๊บอ่าเห็นไหมมันก็จะปิดหมดอ่าเวลาที่เราเขียนเงื่อนไขก็เหมือนกันนะครับ ก็สมมติว่ามันมีหลายหน้าสมมติว่ามันมีหลาย Container เนาะเราก็ใช้การเปิดปิดของตัว Container สมมติว่าเราอยากจะเปิด A ปุ๊บอ่าเห็นไหม A ก็จะเปิดอ่าเราก็ปิดไว้ปุ๊บเห็นไหมสมมติว่าเราอยากจะเปิด Container B ปุ๊บเราก็เปิดนะสมมติว่าเราอยากปิดเราก็ปิดอ่าทีนี้อ่าทุกคนก็สงสัยว่าเอ้ยช่างเปาแล้ว สมมุติว่าอยากจะกดสวิตช์กดอยากอยากกดสวิตช์อยากกด button หนึ่งเนี่ยให้ตัวอ่าสมมติว่า button หนึ่ง button หนึ่งเนี่ยมันอยู่ใน Container A ถ้ากดถ้าเปิด Container A มาถ้ากด button หนึ่งเนี่ยอยากจะให้มันโชว์ Container B ได้ไหม แล้วให้ A ปิดไปอ่าช่างเปาตอบว่าทำได้ครับ เดี๋ยวช่างเปาจะทำให้ดูแล้วกันอ่าทีนี้เราก็มาเปิด Container A ทางเปิดเปิดก่อนเนาะแล้วก็ใส่ event ให้มันเนาะเราคลิกที่ component ตัว button เนาะนี่เห็นไหมเวลาที่เราคลิกปุ๊บว่ามัน status มันอยู่ตรงตรง button ไหมเออมันก็จะมีสีขึ้นให้เนาะสีฟ้าๆอย่างเนาะอ่าเราก็มาทำการ add event เนาะแล้วก็จะเลือก trigger เนาะ trigger อ่าช่างเปาเป็น press เนาะก็คือการกดอ่าช่างเปาเลือกเลือกอะไร เลือกอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ action เนาะ action ก็คือเงื่อนไขอะไรอ่า action อยากจะให้เวลากดแล้วอยากจะให้ให้ตัว Container มันหายไปใช่ไหมแล้วก็มันมาโชว์อีกตัวหนึ่งใช่ไหมอ่าเรามาเลือกที่ modify modify false เนาะก็มากด add ไป เลือก object object ที่เราอยากจะไปกระทำต่อมันเนาะก็คือ object อ่า container A เนาะแล้วก็หา object container A อยู่ไหน นี่ container A ก็คือเรากด button หนึ่งแล้วก็ให้มันให้มัน hide เนาะปั๊บอ่า hidden ก็คือ เมื่อเรากด button A เนี่ยไอตัว container ของเรา มันก็จะหายไปนะ แล้วก็ add เนาะทีนี้ อ่าพอพอหายไปปุ๊บ พอเรากด บี หนึ่ง มาใช่ปะก็จะให้ตัว Container Container สองเนี่ยมันมันเปลี่ยนจากที่มันไม่เห็นให้มันไปให้เราเห็นเนาะอ่าแล้วก็มาที่ตัวอ่ามุมเหมือนเดิมครับ modify for เนาะแล้วก็กด add เนาะอ่าจะเห็นว่ามันจะอยู่ข้างบนเนาะเราก็ใส่ object เป็น container con เป็น container เลยนะ เป็น container B เนาะเออเราจะเปิด container B เอ่ออยู่ไหนอยู่ไหนอ่า container B อ่า ก็คือมันเป็น hidden ก็ให้มัน remove ซะ ก็คือมัน hide มัน hide ก็คือมันมองไม่เห็นอยู่ อยากจะให้มันมองเห็นก็เราก็ต้อง remove ไอตัว event hidden ออกเนาะอ่า เสร็จแล้ว อ้าว ถ้า อ่า เสร็จแล้ว ถ้า ถ้าอยาก ถ้าอยากกลับไปให้ตัว Container A มันมาล่ะ ช่างเปาทำไง อ่า ก็อาจจะมาที่ Container B แล้วก็เลือกปุ่ม อ่า กดปุ่ม บี ที สอง เนี่ย ให้ ให้ตัว อ่า Container B หายไป แล้วให้ A กลับคืนมาเนาะ อ่า แล้วก็เหมือนเดิมครับ แล้วก็มาที่ตัว Container B เนาะ อ่า มาเสร็จเรียบร้อย เราก็จะมาเลือกที่ บี ที บี หรือ Object ตัว button สอง เนาะ button สอง อาจจะรู้ได้ง่ายอ่ะเราก็มาที่ ที บี เนาะ แล้วก็มาเลือกที่ตัว button สอง อ่ะเนี่ยมันชื่อ button สามนะ แต่ text มัน button button สองเนาะเออไม่เป็นไร ก็เออให้ให้จำได้ว่าเป็นเป็น button สองแล้วกันนะชื่อมันเนาะ แต่ชื่อ object มัน button สามนะทีนี้พอมาเสร็จเรียบ button สามเราก็สร้างอีเวนต์ให้มัน ก็คือเมื่อเรากดตัว object บี ที บี นะ button สองเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำการ trigger ก็เป็น press เนาะ ก็คือการกดเนาะ อ่า แล้วก็ไปที่ตัว modify for เนาะ ก็กด add อ่า เลือก object object อะไร อยากจะให้ตัว container A มันโชว์เนาะ อ่า Container A show ปึ้ง Container A ให้มัน remove ก็คือเปลี่ยนจาก hide มาเป็น เปลี่ยนจากปิดมาเป็นเปิดให้เรามองเห็นเนาะ อ่า ทีนี้เราก็จะปิดตัวมันเอง ก็คือไอตัว button สองเนี่ยมันจะอยู่อยู่ใน Container B แล้วก็ปิด Container B ไปนะ อ่า เหมือนเดิมครับ จะไปกด add ไปครั้งหนึ่ง อ่า จะเห็นว่าตัว object ตัวนี้ก็เลือกที่ตัว Container B Container B กดปุ๊บ hide add โอเค ถูกต้อง ก็คือพอเรากดเสร็จปุ๊บ ไอตัวหน้า Container B มันก็จะหายไป A มันก็จะโผล่ขึ้นมา มันก็ทำงานสลับไปสลับมา อย่างเช่นใครมีหลายหน้าเราก็สามารถที่จะเขียน เอ่อ ให้มันปิดมันเปิดปิดเปิดนะครับ ก็คือ logic ทั่วไปเนาะ อ่ะ เรามาดูครับ อ่ะ ทีนี้เราลองมาดูนะ อ่า ตอนนี้ช่างเปาปิดไปปึ๊บเปิด อ่า จะเห็นจะเห็นความต่างนะ Container A เนี่ย มันจะเป็นสีเขียวนะ Container B จะเป็นพื้นหลังสีดำนะ อ่า อันนี้คือกล่องเนาะ เปรียบเสมือนกล่องข้างใน ในกล่องก็จะมี Object Component ต่างๆเนาะ ถ้าเป็นบ้านก็ไอตัว Container ก็จะเป็นโครงสร้างของบ้านเนาะ ไอตัวข้างล่างก็อาจจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ ทีวี โทรทัศน์ พัดลม หรืออะไรก็ตามที่มันอยู่ในบ้านเนาะ อ่า สวิตช์ไฟก็ว่าไป อ่า หรือว่าเป็นคนอยู่ในบ้านเนาะ ถ้าสมมติว่าวันหนึ่งมีพายุพัดบ้านไป มันก็จะไปทั้งยวงเลย อ่า โอเค เราก็มาลอง run ดูครับ ปึ้ง อ่า เห็นแล้ว ตอนนี้คือ run ละ ถ้าสมมุติว่าช่างเปากด บี ที บี หนึ่งเนี่ย ก็คือ button หนึ่งเนาะ ปึ้ง จะเกิดอะไรขึ้น อ่า เห็นไหม ตัว Container A เนี่ย มันก็จะหายไปนะตามที่เงื่อนไขที่เราเขียน event เข้าไปเนาะ อ่า ทีนี้ ถ้าสมมติว่าเราจะ อ่า เรากด บี ที บี สอง มันจะกลับมาหน้าเดิมไหม อ่า ลองกดดูครับ ปึ้ง อ่า เห็นไหมครับ มันก็จะทำงานสลับไปสลับมา อ่า ก็จะเปลี่ยนหน้า ก็สำหรับใครมีหลายๆหน้าก็ มันก็จะสับหน้าต่อไปหน้าต่อไปเนาะ อ่า อันนี้คือการใช้งานนะครับผม นะ อ่า นี่คือการใช้งานเนาะ ก็สำหรับใครที่สนใจคลิปนี้แล้วมีประโยชน์ก็สามารถที่จะบอกต่อเพื่อนก็ได้นะ หรือสำหรับใครที่สนใจที่อยากจะมาเรียนกับช่างเปา ก็สามารถที่จะเรียนได้นะครับ ก็ติดต่อมาได้นะ ก็จะมีอยู่สองคอร์สนะครับ คือคอร์ส basic กับคอร์ส advanced นะครับผม ก็สำหรับ ผู้ที่สนใจก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์ ไปก็ได้นะครับผม ครับ ขอบคุณครับ